สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศประจำเช้าวันพฤหัสที่ 19 พฤษภาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าใน 90 นาทีแล้วก็ 120 นาทีเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับเรนเจอร์ไป 1-1 ฮะ เกมนี้เรนเจอร์นำไปก่อนจากทางโจอาริโบก่อนที่แฟรงก์เฟิร์ตมาตีเสมอได้จากลาเฟลซานโตสฮะ ก่อนที่สุดท้ายแล้วจะยื้อไปถึงการโดนจุดโทษแล้วก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่ชนะไปด้วยสกอร์ 5-4 คว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาล 2021-2022 ไปครองจนได้ครับ แล้วก็ได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลหน้าเลยนะครับผมแม้ว่าในลีกบุนเดสลีกาเนี่ยจะจบถึงอันดับที่ 11 ก็ตามครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเจ๋งไปเลยนะสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 2 ของตัวเองด้วย เพราะว่าเคยคว้าแชมป์สมัยแรกในชื่อของยูฟ่าคัพเมื่อปี 1980 มาแล้วนะครับผมก็สุดยอดครับแฟรงก์เฟิร์ตส่วนแรนเจอร์ก็ไม่เป็นไรแก้ตัวกันใหม่ในปีหน้า